มาถึงแล้วครับ เสือรุ่นแรกของพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาครับ สุดยอดเครื่องรางของวัดในเตา พิธีดีมากๆปลุกเสกวาระสุดท้ายในคืนวันเพ็ญที่ผ่านมาปลุกเสกทั้งหมด หก วาระสุดยอดเกจิปลุกเสก นี่คือสุดยอดเครื่องรางครับ มหาอำนาจมหาบารมีนะครับ มีกินมีใช้ มาดูกันครับนะครับ มี หนึ่งร้อย รายการนะครับ สร้างทั้งหมดลังลุ้นแบบนี้เพียง สองพันห้าร้อย นะครับ นี่คือ หนึ่งร้อย รายการ เพราะฉะนั้นมีน้อยมากนะครับ สองพันห้าร้อย เองนะครับสำหรับชุดลุ้น วันนี้จะเอาตัวอย่างให้ชมครับ และนี่คือตัวอย่างครับ ได้มาน่าจะเป็นแถมยกลังหรือแจกทานนั่นเองนะครับ เพราะว่าได้มาสดๆเลยนะครับ ขนาดมาตรฐานนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ เลือกเบอร์มาได้เลยนะครับ จะปิดด่วนหรือจะประมูลก็ได้ แต่ตอนนี้มีเพื่อนๆปิดด่วนมาหลายท่านมากแล้ว เนื่องจากเมื่อคืนผมแจ้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดติดเบอร์นะครับ แต่ท่านใดอยากประมูลเจอกันในไลฟ์สดคืนนี้นะครับ จองมาได้เลยนะครับ เสือรุ่นแรกของพระอาจารย์ประสูติรุ่นนี้ดีมากๆนะครับ